เหตุการณ์นี้ต้องการความกระจ่างเห็นบอกนำเสนอไปเมื่อวานนี้ที่กรณีมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณณัฐพลอายุสามสิบเอ็ดปีเขาไปตกรถแล้วเสียชีวิตคือเขาเองเนี่ยขับรถมากับภรรยา
ค่ะ ค่ะ
คนขับคือภรรยาส่วนเขาเนี่ยนอนมาในรถ
ค่ะ
แล้วจังหวะนั้นพอมาเจอด่านตรวจจุดเกิดเหตุในแถวๆนครปฐมอำเภอเมืองถนนรถไฟตะวันตก
อืม
ตรงเนี้ยพอเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบปุ๊บเขาบอกขอตรวจหน่อยได้ไหมณัฐพลจะตรวจฉี่เอาณัฐพลไปตรวจฉี่พอตรวจฉี่เสร็จปุ๊บเขาบอกฉี่ไม่ออกก็เลยต้องคุมตัวไปโรงพักแต่จังหวะคุมไปโรงพักอันนี้คำอ้างตอนแรกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าตัวของณัฐพลนั่งท้ายกระบะพอนั่งท้ายกระบะเปิดวงจรปิดเมื่อวานก็ได้ฮะ
ค่ะ
มันจะมีภาพกล้องวงจรปิดที่จับภาพเอาไว้ได้ก่อนที่เขาจะตายเขาก็นั่งอยู่ท้ายกระบะจริงๆแต่ลักษณะการนั่งเนี่ยนั่งอยู่ด้านบนไม่ได้ใส่กุญแจมือนะ
อืม ค่ะ
นั่งเหมือนอยู่บนขอบอะ
ขอบกระบะ
แล้วเหมือนเขาบอกขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆนี่ฮะตามกล้องที่เราได้มาณัฐพลเห็นใช่ไหมนั่งอยู่ลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
จุดกล้องวงจรปิดห่างจากจุดที่เขาตายประมาณสักเจ็ดร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
พอผ่านตรงกล้องมุมนี้ไปปุ๊บปรากฏว่าเขาตกรถแล้วตายตำรวจบอกว่า เขาตกรถเฉยๆ
อืม
ไม่มีใครทำร้ายแต่ครอบครัวณัฐพลกำลังสงสัยว่า ทำไมไปกับตำรวจตำรวจก็ขับตามแล้วไปก็ไปรถตำรวจอ้างจะไปโรงพักแล้วสุดท้าย
อืม ค่ะ
ตาย
อืม
มันต้องมีคำตอบถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดล่าสุดวันนี้เองเห็นบอกว่าผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเรามีโอกาสได้ไปสอบถามทั้งคนในครอบครัวแล้ววันนี้ท่านรองผู้การของจังหวัดนครปฐมเข้ามาพูดคุยกับตัวของครอบครัวคนตายเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลงมาสอบสวนเรื่องนี้เองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สภ.เมืองนครปฐมเห็นบอกว่าทางท่านผู้กำกับของสภ.เมืองพันตำรวจเอกภูพลก็มาในพื้นที่แล้วก็พันตำรวจเอกพงศวัสดิ์คำปาเชื้อเป็นรองผู้การของจังหวัดนครปฐมเดินทางมาเพื่อพูดคุยกับครอบครัวของคุณณัฐพลผู้เสียชีวิตมีทั้งภรรยาแล้วก็คนในครอบครัวมาในวันนี้เห็นบอกว่ามีการปิดห้องคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากคุยครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บ เขาก็ออกมาแถลงข่าวว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะวันนี้คนแถลงข่าวก็คือท่านรองผู้การท่านรองผู้การชี้ชี้แบบนี้ฮะ
ค่ะ
บอกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะแบบนี้เปิดข้อมูลเต็มๆก็ได้ฮะคำกล่าวอ้างที่มีการสอบสวนชุดที่มีการไปจับกุมตัวคุณณัฐพลบอกเชิญไปที่โรงพักขอไปตรวจฉี่หน่อย
ค่ะ
เพราะฉี่ไม่ออกถูกไหมบอกน่าจะมีการเทียบความเร็วแล้ว
ค่ะ
รถคันที่มีการคุมตัวณัฐพลก่อนตายเนี่ยสี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นที่ขับไป
ค่ะ อืม
แล้วกระบะเนี่ยมันสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนถามว่ามันตกลงมาได้ยังไง วันนี้ท่านรองผู้การบอกว่าน่าจะเป็นเพราะพื้นถนน
อืม
มันเป็นสภาพขรุขระ
ค่ะ
เดี๋ยวจำไว้นะถนนขรุขระณัฐพลเลยตกลงมาแล้วตายส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายแล้ววันนี้เห็นบอกว่ามีผลออกมาแล้ว
ค่ะ
ผลในการตรวจร่างกายของตัวณัฐพล
อืม
เขาบอกว่าไปพบสารเสพติดบางอย่างในร่างกาย
ค่ะ
ครอบครัวบอกว่าไม่เคยรู้เลยว่าเขาว่าเสพยา
ค่ะ
บอกในอดีตมันเคยมีประวัติแต่ปัจจุบันอยู่กับครอบครัวไม่พบว่าเสพยาเสพติด
อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ครอบครัวกำลังคาใจบอกว่าถ้ามียาในร่างกาย
อืม
ผัวเขาทำงานอยู่บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งแหละ
ค่ะ
มันมีการตรวจร่างกายตลอดถ้าเกิดเสพยาจริงมันต้องตรวจไม่ผ่านถูกไหม
อืม
แต่นี่มันผ่านมาตลอดจนกระทั่งตำรวจบอกคุมไปแล้วพอตายตายเสร็จปุ๊บ วันนี้ไปเจอว่ามีสารเสพติด
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งฮะท่านรองผู้การก็บอกให้ความเป็นธรรมตำรวจชุดที่ปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาด้วยเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฟังเสียงท่านรองผู้การก่อนฮะยืนยันบอกจะให้ความเป็นธรรมสองฝ่าย
ในส่วนของการแจ้งข้อหาในส่วนวันนี้ทางญาตินะครับสงสัยว่า เกิดจากการกระทำของตำรวจซึ่งก็มีการมากล่าวโทษกับเจ้าที่ตำรวจในส่วนของการกระทำโดยประมาทก็คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ คุณณัฐพลเนี่ย นั่งโดยสารอยู่ท้ายรถพลัดตกมาเป็นเหตุให้ถึงความตายก็จะเป็นความผิดฐานประมาทในส่วนนี้ก็จะได้มีการเร่งรัดการสอบสวนต่อไปครับตรงนี้ขอ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับว่า ข้อเท็จจริงเนื่องจากทางภรรยาที่ขับรถตามหลังมา ระยะ ไม่ได้ระยะ ไม่ได้กระชั้นชิดก็เลยไม่เห็นว่าเป็นลักษณะการกระโดดหรือว่าเป็นการพลัดตกในส่วนนี้ขออยู่ระหว่างการสอบสวนครับ ในส่วนของกล้องตอนนี้ก็มีการเรียกเก็บกล้องจากเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
คือตอนนี้เนี่ยท่านรองผู้การก็ยังพูดไม่เต็มปากหรอกว่าไอ้ที่เขานั่งอยู่ท้ายกระบะแบบนี้
ค่ะ
ตกลงมาเพราะว่าถนนมันขรุขระแล้วพลาดตกหรือว่าเขาจะปีนหนีแต่คำถามหนึ่งที่ภรรยาวันนี้ให้สัมภาษณ์กับเราคุณเพชรรัตน์นะฮะคุณเพชรรัตน์บอกเราว่าบอกจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะมีการแถลงแล้วก็เขาเคยคุยกับตำรวจหลายต่อหลายคน
อืม ค่ะ ค่ะ
มันยังไม่ได้ความกระจ่างมาแล้ววันนี้คุณเพชรรัตน์ก็เลยสงสัยอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาไปด้วยถูกไหมแล้วเขาเป็นคนขับจังหวะที่มีการขับรถมาตำรวจบอกขอตรวจพอขอตรวจเสร็จสามีเขาไม่ได้มีท่าทีจะหนีอะไรเลยดังนั้นเขาเลยรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
แล้วทำไมสามีเขาถึงตายได้อะ
อืม
คุณผู้ชมฮะแล้วถ้าดูจากจากภาพกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ามันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจขับรถตามอยู่ด้วยซ้ำ
ค่ะ
ตอนที่เขาตามไปถึงสิ่งที่เขาคาใจวันนี้หนึ่งอย่างเลยว่าทำไมตอนไปถึงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเองไม่มีการช่วยเหลือสามีเขา
ค่ะ
ทั้งๆที่เขาเห็นอยู่ว่าตำรวจยืนล้อมสามีอยู่แล้วสามีก็นอนเจ็บอยู่กลางถนน
อืม ค่ะ
วันนี้เขาส่งแชทสุดท้ายมาให้เราดูฮะบอกมันเป็นแชทที่เขามีโอกาสทักได้คุยกับสามีตอนที่ถูกตรวจคือตอนที่ผัวลงจากรถไปเนี่ยผัวไม่ได้ขับรถนะย้ำ
ค่ะ
เมียเป็นคนขับ
ค่ะ
พอผัวไม่ได้ขับเมียลงจากรถ
อืม
เมียบอกเฮ้ยหายไปนานจังเลยก็เลยทักไปหาถูกไหม
ใช่ค่ะ ถามว่ารออะไรอ่ะ แล้วทีเนี้ยสามีก็ตอบว่าเนี่ยฉันฉี่ไม่ออกเลยต้องไปโรงพัก เมียก็เลยบ่นละ โอ้โห
อืม
เสียเวลากูมากเลย ทำไมต้องไปที่โรงพักล่ะเนี่ย ก็บอกแล้วว่ามันฉี่ไม่ออก รอแป๊บหนึ่งนะ
อืม
อันนี้ก็คือ
ผัวก็ยืนยันอันนี้ประมาณสักตีสี่ห้าสิบหกกับตีสี่ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเขาบอกเออพอเขารู้แล้วและนี่ไม่มีใครแจ้งเขานะถ้าเขาไม่ทักหาผัวผัวบอกกำลังไปโรงพัก
อืม ค่ะ อืม
ก็สอดรับกับกล้องวงจรปิดผัวกำลังนั่งไปโรงพักเมียก็เลยตัดสินใจขับรถตามจังหวะที่ขับรถตามเนี่ยบอกมีโอกาสได้คุยกับผัวด้วยยังโทรศัพท์หาผัวอีกบอกว่าเฮ้อเป็นยังไงบ้างถึงโรงพักหรือยังทำไมต้องไปโรงพักก็เลยโทรศัพท์ถาม
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมี ภาพการคุยฮะเขาบอกคุยกับผัวยี่สิบนาทีนะ
อืม ค่ะ
ตอนคุยกับผัวผัวก็ยังปกติเข้าใจว่าอยู่ระหว่างทางถูกไหม
ค่ะ
กำลังเดินทางไปโรงพักอยู่นอกจากแชทไปหาแล้วเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่เขาคาใจอีกว่าเฮ้ยตอนไปผัวบอกผัวก็ดีๆ
อืม
ตอนนั่งรถผัวก็ดีๆ
ค่ะ
แล้วตอนโทรศัพท์ไปหา ผัวก็ยังดีอีก
อืม
คุณผู้ชม ภาพกล้องวงจรปิดฮะ เจ้าตัวให้ข้อมูลกับเราแบบนี้บอกว่าพอเขาขับรถไปเรื่อยๆ
ค่ะ
หลังจากวางสายผัวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เขาไปเจอคือเขาขับรถตามแบบนี้ไปอ่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ไปเจอผัวนอนแอ้งแม้งอยู่กลางถนน
อืม
แล้วตอนนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่แถวนั้นเขาบอกยืนแล้วแบบไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่เขาคาใจอยู่ถึงทุกวันนี้ว่าตำรวจไม่ช่วยเลยเหรอ
อืม
ทั้งทั้งที่ผัวเขาตกลงมาแล้วณตอนนั้นน่าจะหมดสติไปแล้วด้วยแล้วตำรวจบอกว่าผัวเขาพยายามที่จะกระโดดลงมาณตอนนั้นเขายังสงสัยว่าเห็นนั่งไปดีๆไหม
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงกระโดด
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือผัวเองไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
และทำงานในบริษัทเขาก็ตรวจเรื่องยาเสพติด
อืม
ไม่เคยเจอสารเสพติดแต่พอว่าวันนี้ตาย บอกเจอสารเสพติดบางอย่างในร่างกาย
ค่ะ
เมียก็ยังคาใจและบอกจะไม่เผาศพจะเก็บศพเอาไว้จนจะได้ความยุติธรรม
เหมือนกับว่าเขาเขาพูดกันว่าแฟนหนูโดดลงมาแต่ลักษณะที่เรามองอะมันไม่น่าใช่การโดด
เรามองว่าเป็นยังไงลักษณะ
เราพูดไม่ได้เนาะมันถ้าเราพูดก็เดี๋ยวกลายเป็นเราไอ้นั่นอีก
เห็นว่ามีบาดแผลค่อนข้างเยอะมีบาดแผลบริเวณไหนบ้างอะคะ
มีกะโหลกศีรษะแตกแล้วก็เหมือนว่ามันแทงขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มีเลือดออกปากออกออกจมูก
ลักษณะที่เราคิดมันเหมือนการหงายหลังพลัดตก
ใช่ค่ะใช่ แต่เราไม่รู้สาเหตุการตกว่าเพราะอะไรคนที่รู้ดีที่สุดน่าจะเป็นคนที่มากับเขา
เอาไว้
ตอนนี้เอาเก็บร่างไว้ก่อนค่ะ ยังยังไม่ทำยังไม่เผา จนกว่าแฟนจะแบบได้รับความกระจ่างความอะไรมากกว่านี้ มีมีโทรไปถามว่า ศพเอาไว้ที่ไหน เห็นว่ารองผู้การหรืออะไรเขาจะไป แต่เมื่อวานไม่มีใครไป
เมื่อวานยังไม่มีใครไปเห็นว่าจะมีเอารถนำขบวนอะไรด้วย
ใช่ ใช่เห็นว่าเขาโทรไปถามกับพี่แฟนว่าเคลื่อนศพไปยัง ทีนี้พี่แฟนบอกว่าทำไมไม่โทรหาเขาตั้งแต่เช้าคือศพแฟนก็ไปถึงวัดแล้วแล้วคุณจะมา นำขบวนอะไร เพราะทั้งๆที่ทำไมช่วงวันทั้งวันที่อยู่ตรงเนี้ยคุณไม่ไม่ไม่ติดต่อเราเลย คือ อยากได้ความโปร่งใสแล้วก็กระจ่างใสอะค่ะว่าเพราะอะไรแฟนเราถึงได้อยู่ในสภาพนั้น ว่าทำไมคือคุณชี้แจงให้เราฟังหน่อยก็ได้
คุณผู้ชมฮะนี่คือสิ่งที่เขาบอกเขาต้องการคำชี้แจงและจริงๆวันนี้ตำรวจก็ชี้แจงแต่ครอบครัวยังคาใจอยู่หลายประเด็นก็คือเรื่องนี้แหละว่าสรุปแล้วผัวเขาจะหนีทำไมแล้วสารเสพติดมันมาจากไหนอีกนิดนึงฮะวันนี้น้องหยกเพ็ญศิริเราไปลองไปทดสอบตรงจุดที่ไปเจอตามกล้องวงจรปิดแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ตำรวจบอกถนนขรุขระใช่ไหม
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างอะฮะ
คือก่อนที่จะถึงจุดนั้นน่ะระยะประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรอะเออขรุขระจริงๆ
อืม
จุดเริ่มต้นสตาร์ทที่ตัวของน้องหยกเนี่ยไปไปนั่งอะนะคะจนถึงขนาดไม่สามารถนั่งที่ขอบกระบะได้ต้องลงมานั่งข้างล่างเพราะว่าถนนมันขรุขระแต่ว่าระยะจุดที่ผู้ตายตกลงมาระยะนั้นถนนเรียบมากหลุมบ่อสักนิดก็ไม่มี
คือถ้าจะตกลงมาตายควรจะตกมาตายก่อนที่จะไปปรากฏตอนที่จุดตายถูกไหมไอ้หลังกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันก็คือถนนเรียบแล้วแต่ก่อนหน้านั้นมันมีขรุขระบ้างจริง
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงขั้นจะตกลงมาตายแล้ววันนี้หยกเพ็ญศิริเราตัวบอบบางมากเห็นไหม
ค่ะแบบผู้หญิงตัวเล็กๆค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวแต่ไม่ตกนะฮะ
อืม
แต่วันนั้นขวามือไม่ได้เมาด้วย
ค่ะ
แต่ตกลงมาตาย บางข้อมูลบอกว่าเขาคิดจะหนีแต่เมียไม่เชื่อว่าจะหนี
ค่ะ
อ่ะก่อนจะจบเรื่องนี้แล้วเชื่อว่าเดี๋ยวคงมีคำตอบตำรวจบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมสองฝ่ายและตำรวจชุดที่มีการเดินทางไปคุมตัวณัฐพลมาวันนั้นน่ะ จะต้องมีความผิดด้วยวันนี้ตัดภาพไปที่วัดหน่อยฮะคุณผู้ชมเห็นบอกวันนี้พันตำรวจโทเดชศักดารองผู้กำกับของสภ.เมืองนครปฐมมีการเดินทางไปที่วัดเทพคีรีวงศาราม
ค่ะ
นี่ช่วงค่ำที่ผ่านมา
อืม
พาชุดตำรวจที่มีการไปคุมตัวณัฐพลจนกระทั่งนำไปสู่การสูญเสียครั้งนี้สิบสามนาย
ค่ะ
ไปจุดธูปกราบขมาต่อหน้าโลงศพณัฐพลนี่ นี่ฮะนี่คือโฉมหน้าโฉมตาของตำรวจชุดนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะเพราะตำรวจก็บอกว่าทำตามหน้าที่แต่เมียคาใจวันนี้เมียก็ต้อนรับดีแหละ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกเมียบอกเมียอยากจะคุยด้วยกับตำรวจชุดที่ไปวันนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะจะเห็นว่านอกจากวงจรปิดที่มันเห็นแล้วเนี่ยมันจะเห็นว่าวงจรปิดจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกจากขับตามแล้วก็นั่งประกบมาด้วยถูกปะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าตำรวจต้องเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
อืม
แต่ช่วงวินาทีตกมันดันไม่มีกล้องไงฮะ
อืม ค่ะ
นี่ วันนี้เองทางครอบครัวบอกอยากจะขอคุยกับตำรวจที่อยู่ในกล้องนี่แหละแต่ถูกปฏิเสธ
ใช่ ปฏิเสธคือพันตำรวจโทเดชศักดิ์บอกว่าตอนนี้คืออยากจะมาแสดงความเสียใจแล้วก็ขอขมาศพเท่านั้นส่วนรายละเอียดอื่นๆประเด็นอื่นๆเนี่ยอยากจะให้ไปคุยกันที่สภ.เมืองนครสวรรค์จะเหมาะสมกว่า
อืมแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะเพราะว่าสองคนนี้เขามีการวางแผนในการจะเข้าสู่พิธีวิวาแต่วิวาต้องร่มไปเพราะมาเกิดเหตุสลดนี้เกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แสดงความเสียใจด้วยฮะ